แน่นอนว่าการลงทุนในหุ้นที่มีอนาคตที่ดีย่อมเป็นสิ่งที่นักลงทุนทุกคนใฝ่หาครับ แต่เราเนี่ยจะไปค้นหาหุ้นที่มีอนาคตได้อย่างไร วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมารู้จักอัตราส่วนทางการเงินที่เรียกว่า GPM หรืออัตรากำไรขั้นต้นครับ เจ้าอัตราส่วนตัวนี้จะบอกความสามารถในการแข่งขันทางการตลาดของบริษัท และยังบอกแนวโน้มการเติบโตของกำไรเช่นกันครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ผมกรณ์ คณากร และนี่คือ Stock Addict Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของการลงทุน วันนี้ครับผมจะชวนคุณผู้ฟังมาเลือกหุ้นด้วยกัน โดยเราจะมามองหาหุ้นที่มีความสามารถในการแข่งขันทางการตลาดสูงครับ ซึ่งความสามารถในการแข่งขันทางการตลาดเนี่ยแน่นอนว่าเราสามารถดูได้จากอัตราส่วนทางการเงินหลายๆตัวครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาชวนพูดคุยในเรื่องของ GPM หรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นนั่นเองครับ เจ้าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยสามารถบอกเราได้ครับว่าบริษัทเนี่ยควบคุมราคาวัตถุดิบ ควบคุมราคาขายได้ดีมากน้อยแค่ไหน โดยมันเป็นตัวบอกถึงความสามารถในการแข่งขันเช่นกัน สมมุตินะครับว่าธุรกิจเนี่ยที่มีแบรนด์ดังๆ สามารถขายสินค้าได้ในราคาแพงๆครับ แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้อัตรากำไรขั้นต้นสูงขึ้นเช่นกัน ก็เป็นตัวบ่งบอกครับว่ามีความสามารถทางการตลาดสูงขึ้นราคาได้ ผู้ซื้อเนี่ยยังคงซื้อแม้ว่าราคาจะแพง ทีนี้ครับเรามาคุยกันเรื่องอัตรากำไรขั้นต้นถึงที่มาที่ไปของมัน อัตรากำไรขั้นต้นครับเกิดจากการที่เราเนี่ยเอายอดขายครับลบด้วยต้นทุน จะได้ออกมาเป็นกำไรขั้นต้น เวลาเราจะเอากำไรขั้นต้นไปปรับให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นอัตรานะครับ เราก็เอากำไรขั้นต้นนี่แหละครับมาหารด้วยยอดขาย ก็จะได้ออกมาเป็นอัตรากำไรขั้นต้น ย้อนไปอีกทีนะครับว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยมาจากยอดขายครับลบด้วยต้นทุน ทีนี้ครับต้นทุนเนี่ยจะประกอบไปด้วยค่าวัตถุดิบ ค่าเสื่อมราคา ค่าแรงงานในการผลิต อาจฟังแล้วงงๆ ผมสมมุติแบบนี้ครับ ว่าสมมุติว่าผมเนี่ยขายไก่กระป๋อง ต้นทุนของผมครับ ก็จะเป็นค่าเหล็กในการทำกระป๋อง ค่าไก่ ค่าแรงงานที่มาควบคุมเครื่องจักร และก็เป็นค่าเสื่อมของเครื่องจักรครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับ เจ้าต้นทุน 4 ตัวที่ผมบอกไปเนี่ย ค่าไก่ ค่าเหล็ก แล้วก็ค่าแรงงาน ค่าเสื่อมเนี่ยครับ โดยทั่วไปแล้วครับ ตัวที่หนักที่สุด 2 ตัว ก็เป็นค่าไก่ และก็ค่าเสื่อมราคา โดยปกติแล้วครับค่าเสื่อมราคาเนี่ยมันจะไม่ค่อยผันผวนมากนอกจากว่าจะมีการเพิ่มเครื่องจักรใหม่ๆแบบนี้ก็จะทำให้ค่าเสื่อมราคาเพิ่มได้ครับแต่แนวโน้มที่ค่าเสื่อมราคาจะลดเนี่ยครับค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะว่าค่อนข้างใช้เวลานะครับหากยังงงๆเรื่องของค่าเสื่อมราคาครับก็สามารถย้อนฟังได้ EP 14 นะครับมีการพูดไว้เรื่องของค่าเสื่อมค่อนข้างละเอียดทีนี้ครับกลับมาที่เรื่องของต้นทุน ผมสมมุติแบบนี้ครับคุณผู้ฟังว่าผมเนี่ยขายเจ้าไก่กระป๋องนะครับสมมุติว่า100บาทใน100บาทนะครับประกอบไปด้วยต้นทุนเนี่ย40บาทต้นทุน40เนี่ยจะเป็นไก่สัก20ครับเป็นค่าเหล็กอีกสัก 2-3 บาทเป็นค่าเสื่อมอีกสัก10บาทและก็ที่เหลือเป็นค่าแรงงานครับโดยทั่วไปแล้วนี่มันจะเป็นประมาณนี้เลยคือค่าวัตถุดิบเนี่ยครับจะเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในบรรดาต้นทุนดังนั้นเนี่ยครับสมมุติว่าปกติกำไรขั้นต้นของผมเนี่ยอยู่ที่60ใช่ไหมครับเพราะมีต้นทุน40ถ้าราคาไก่ครับผมสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลงจาก20เนี่ยเหลือสัก 15-16 บาทแบบนี้ครับมันก็จะทำให้กำไรขั้นต้นของผมครับเพิ่มมา 4-5 บาทเช่นกัน การที่เราสามารถควบคุมราคาวัตถุดิบได้และทำให้กำไรขั้นต้นโตเนี่ยก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งแล้วครับที่บอกว่าบริษัทเนี่ยเริ่มมีความสามารถในการต่อรองกับผู้ซื้อผู้ขายยกตัวอย่างนะครับว่าผมเนี่ยปกติอาจจะซื้อไก่อยู่100ตัวใช่ไหมครับตัวละ20บาทนี่สมมุตินะครับทีนี้เนี่ยผมครับเพิ่มกำลังขายเพิ่มกำลังการผลิตผมเนี่ยบอกว่าปีนี้ผมจะซื้อไก่เพิ่มเป็น200ตัวเลยแต่ผมเนี่ยขอราคาไก่ลดลงได้ไหมเหลือตัวละ 17-18 บาทว่าไปเห็นไหมครับว่าเวลามันลดเนี่ยคุณผู้ฟังมันลดแค่หลักสตางค์หรือมันลดแค่หลักบาทเนี่ยครับแต่กำไรที่ได้เนี่ยมันเพิ่มเยอะมหาศาลเลยนะครับ แต่เจ้ากำไรขั้นต้นตรงนี้ครับใช้ไม่ได้กับพวกสินค้าโภคภัณฑ์ส่วนใหญ่นะครับใช้คำว่าส่วนใหญ่เพราะว่าสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาต้นทุนลดลงครับราคาสินค้าก็จะลดตามสมมุติแบบนี้ครับคุณผู้ฟังว่าผมเนี่ยขายน้ำมันใช่ไหมครับผมรับน้ำมันมาสมมุติว่า15บาทนะครับผมเอามาขาย16บาทถ้าราคาน้ำมันเนี่ยเพิ่มไปเป็น18ผมก็รับมา18แล้วไปขาย19อัตรากำไรขั้นต้นมันจะไม่ขยับเยอะครับดังนั้นเนี่ยเทคนิคการใช้อัตรากำไรขั้นต้นมาหาหุ้นเนี่ยครับก็มักจะใช้ไม่ได้กับพวกสินค้าโภคภัณฑ์แต่ในสินค้าโภคภัณฑ์บางประเภทครับคุณผู้ฟังต้นทุนเนี่ยครับลดลงแต่ราคาขายของสินค้าครับไม่ลดลงโอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ฟังสุดยอดเลยแต่ประเด็นคือเราต้องไปดูครับว่า ราคาต้นทุนที่ลดลงเนี่ยลดในระยะยาวหรือเปล่า ถ้าราคาต้นทุนครับลดในระยะยาวก็มีแนวโน้มที่จะเป็นผลดีต่อธุรกิจ สมมุตินะครับว่าน้ำมันเนี่ยซื้อมา 15 บาทครับ แต่ราคาน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มไป 20 25 แบบนี้ครับ ก็กำไรส่วนต่างมากๆเลยถูกไหมครับ ในสินค้าโภคภัณฑ์บางประเภทครับ ก็มีเช่นกันที่เป็นแบบนี้ ผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจครับว่ามันจะขึ้นจะลงไปยังไง เพราะว่าสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยเป็นอะไรที่คาดเดาทิศทางตลาด แล้วก็ราคาได้ค่อนข้างยากครับ ก็มาถึงคำถามที่ว่าถ้ากำไรขั้นต้นโต แต่ราคาขายเนี่ยครับไม่โตตามเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไร ตรงนี้ครับคุณผู้ฟังเราเนี่ยสามารถดูได้ที่อัตรากำไรสุทธิครับ เพราะว่าถ้าเกิดกำไรขั้นต้นมันโตแล้วเนี่ยครับ แล้วบริษัทเนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้นจริงๆเนี่ยกำไรสุทธิก็ต้องโตตามครับ โดยตัวที่โตเนี่ยไม่ใช่ตัวเลขนะครับ แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่โตตาม นึกภาพนะครับว่าถ้าผมเนี่ยสามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ 5% กำไรผมก็ควรจะโตตาม 5% ถูกไหมครับ แต่ถ้ากำไรผมเนี่ยไม่โตตามกำไรขั้นต้นเนี่ยหมายความว่าตรงนี้ครับคุณผู้ฟังระหว่างกำไรสุทธิและกำไรขั้นต้นเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามา เลยทำให้กำไรสุทธิเนี่ยไม่โตตาม ซึ่งตรงนี้ครับเราดูได้จากตัวเลขที่เรียกว่า EBIT margin ครับ เจ้า EBIT margin เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่ากำไรเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยโตเท่าไหร่ก่อนที่จะมีการหักดอกเบี้ยและภาษี เพราะว่าบางครั้งเนี่ยครับธุรกิจที่มีกำไรจากอัตรากำไรขั้นต้นสูงขึ้นเนี่ยเขาอาจจะไปกู้เงินมาครับแล้วมีดอกเบี้ยจ่ายมากขึ้น ก็เลยทำให้กำไรสุทธิไม่โตตาม พูดง่ายๆครับว่าถ้า EBIT margin โต แล้วก็ GPM หรือกำไรสุทธินะครับโต พูดง่ายๆว่าโตในเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากัน หมายความว่าอัตรากำไรสุทธิที่ไม่โตนะครับเป็นเพราะดอกเบี้ยหรือไม่ก็ภาษีนั่นเอง แต่ครับถ้าเกิดว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยโต แต่ EBIT margin ครับไม่โต นี่แหละครับคุณผู้ฟังเริ่มน่าแปลกใจละ ในเมื่อกำไรขั้นต้นเนี่ยโตขึ้น EBIT ควรจะโตตามใช่ไหมครับ ถ้า EBIT ไม่โตตามเนี่ยหมายความว่ามีกำไรครับหายไประหว่าง EBIT และกำไรขั้นต้น ซึ่งค่าใช้จ่ายระหว่าง EBIT และกำไรขั้นต้นครับ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร ค่าใช้จ่ายในการโฆษณา เหล่านี้ครับจะรวมอยู่ในค่าใช้จ่ายระหว่าง EBIT และก็กำไรขั้นต้น ถ้าค่าใช้จ่ายในการบริหารหรือค่าใช้จ่ายในการโฆษณาพวกนี้ครับคุณผู้ฟัง ถ้ามันโตขึ้นเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับ ผมเองไม่ค่อยชอบให้ค่าใช้จ่ายบริหารเหล่านี้หรือว่าค่าโฆษณาโตมากเท่าไหร่ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ควรจะคงไว้ในระดับเท่าเดิม พูดง่ายๆว่าถ้าผมขายไก่กระป๋องเนี่ยครับโดยปกติแล้วผมอาจจะจ่ายค่าโฆษณาอยู่5บาท10บาทแล้วผมเนี่ยครับได้ราคาต้นทุนที่ดีขึ้นแต่ผมเนี่ยกลับต้องจ่ายค่าบริหารค่าลูกจ้างที่อยู่ในออฟฟิศหรือว่าต้องจ่ายค่าโฆษณามากขึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วครับขายไปยังไงกำไรก็ไม่เพิ่มขึ้นก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพูดง่ายๆว่าถ้าจะให้ดีครับกำไรขั้นต้นโต EBIT โตและกำไรสุทธิโตตามนี่แหละครับสุดยอดมาก แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าแต่ละบริษัทเนี่ยควรมีอัตรากำไรขั้นต้นเท่าไหร่ เจ้าอัตรากำไรขั้นต้นนี้ครับโดยปกติแล้วเนี่ยในประเภทธุรกิจครับที่มีการขายสินค้าถี่ๆเนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นจะต่ำแต่ธุรกิจที่มีการขายสินค้าไม่ถี่ครับอัตรากำไรขั้นต้นมักจะสูงยกตัวอย่างแบบนี้ครับว่าผมเนี่ยขายไก่กระป๋องใช่ไหมครับผมสมมุตินะครับว่ามีกำไรขั้นต้นแค่20 30กำไรสุทธิแค่สัก10บาทแต่ผมเนี่ยขายไก่กระป๋องได้ปีละเป็น100กระป๋องแบบนี้ครับรายได้ก็เป็นพันใช่ไหมต่างกันกับอสังหานะครับสมมุติว่าผมขายอสังหาเนี่ยปีหนึ่งครับผมอาจจะขายได้แค่หลัง2หลังเท่านั้นแต่ว่าราคาขายเนี่ยอาจจะเป็น 1,000 หรือว่า 2,000 โดยที่อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยครับคิดเป็นตัวเงินแล้วเนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก 400-500 ต่อหลังผมขาย2หลังก็กำไร 1,000 เท่าๆกันแล้วครับโดยความสามารถหรือว่าความเร็วในการขายตรงนี้ครับเราสามารถดูได้ที่ระยะเวลาขายสินค้าหรือว่าอัตราหมุนเวียนครับโดยเจ้าตัวเลข2ตัวนี้เราสามารถดูได้ที่สรุปข้อสนเทศบริษัทมักจะอยู่ทางล่างขวามือครับสรุปง่ายๆแบบนี้ครับคุณผู้ฟังถ้าอัตรากำไรขั้นต้นต่ำเนี่ยระยะเวลาขายสินค้าการหมุนเวียนสินค้าเนี่ยครับต้องสูง แต่ถ้าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยครับสูงก็เป็นปกติที่อัตราการหมุนเวียนสินค้าระยะเวลาขายเนี่ยมันจะเยอะขึ้นก็เพราะว่าพอเราเนี่ยสามารถขายสินค้าได้แพงขึ้นใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ๆหน่อยดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติครับที่อาจจะใช้เวลานานในการขายระยะเวลาขายตรงนี้เนี่ยก็จะสูงหน่อยนั่นเองครับ แล้วเวลาเราจะเทียบ2ธุรกิจครับคุณผู้ฟังเราดูได้เลยว่ากำไรขั้นต้นของบริษัทไหนเนี่ยสูงกว่าในกรณีที่เขาทำธุรกิจใกล้เคียงกันมากๆนะครับเราก็สามารถใช้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเป็นตัวบอกได้เลยว่าธุรกิจไหนครับสามารถควบคุมต้นทุนได้ดีกว่ากัน โดยลักษณะของกำไรขั้นต้นที่ดีนะครับไม่ควรจะแกว่งขึ้นแกว่งลงมากจนเกินไปครับคุณผู้ฟังเพราะว่าการที่อัตรากำไรขั้นต้นแกว่งมากๆเนี่ยมันหมายความว่าบริษัทครับไม่สามารถควบคุมราคาสินค้าได้ไม่สามารถควบคุมราคาต้นทุนได้นั่นเองครับก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าบริษัทเนี่ยไม่สามารถควบคุมราคาขายได้ครับก็จะทำให้กำไรขั้นต้นเนี่ยต่ำลงเช่นกัน ยกตัวอย่างแบบนี้ครับว่าปกติเนี่ยผมขายไก่กระป๋องใช่ไหมครับ100มีต้นทุนอยู่40ถ้าผมเนี่ยโดนอีกเจ้าครับมาขายแข่งมากดราคากับผมเนี่ยผมอาจจะต้องลดราคามาขายเหลือ90ก็จะทำให้กำไรขั้นต้นจาก60ของผมนะครับลดลงมาเหลือ50นี่แหละครับคือเป็นสาเหตุที่บอกว่าทำไมกำไรขั้นต้นเนี่ยครับถึงบอกความสามารถในการแข่งขันในตลาดได้เพราะว่าธุรกิจที่มีคูเมืองแข็งแกร่งสามารถต่อรองกับลูกค้าแล้วก็สามารถต่อรองกับซัพพลายเออร์ได้นะครับเขาจะมีกำไรขั้นต้นที่มั่นคงเผลอๆนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดด้วยซ้ำแต่สำหรับบางธุรกิจที่กำไรขั้นต้นแกว่งขึ้นมากๆครับใช้คำว่าแกว่งขึ้นนะครับคือเพิ่มขึ้นนั่นเองเราก็ต้องดูแนวโน้มให้ดีครับว่าทำไมถึงเพิ่มขึ้นและการเพิ่มขึ้นนี้ครับเพิ่มในระยะยาวหรือเปล่าเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยการที่กำไรขั้นต้นพุ่งขึ้นสูงมากๆครับเป็นเพราะว่าราคาสินค้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ราคาต้นทุนเนี่ยครับมันลดลงไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งในนี้แหละครับเรื่องของค่าเสื่อมเนี่ยเอาจริงๆแล้วค่อนข้างนิ่งครับไม่ค่อยมีผลต่อกำไรขั้นต้นถ้าจะมีผลนะครับก็มักจะทำให้กำไรขั้นต้นเนี่ยลดลง ยกตัวอย่างธุรกิจกลุ่มโรงไฟฟ้าครับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับหากว่ามีการตัดค่าเสื่อมนะครับเป็นรายปีแบบเนี้ยแล้วเวลาที่เขามีโรงไฟฟ้าใหม่ๆนะครับแต่ยังไม่สามารถใช้งานได้เต็มปีพูดง่ายๆว่าเพิ่งสร้างเสร็จอาจจะใช้งานได้แค่เดือนเดียวไตรมาสเดียวแต่ค่าเสื่อมครับถ้าตัดเป็นปีเนี่ยมันต้องคิดเต็มปีครับมันเลยทำให้รายได้เนี่ยกับค่าเสื่อมครับไม่สอดคล้องกันดังนั้นเนี่ยธุรกิจโรงไฟฟ้าเวลาที่มีการเปิดโรงใหม่ๆครับคุณผู้ฟังก็อาจจะเห็นกำไรขั้นต้นเนี่ยแกว่งลงได้เพราะว่าค่าเสื่อมเนี่ยมักจะคิดเป็นปีดังนั้นค่าเสื่อมเนี่ยคิดเต็มปีครับแต่กำไรเนี่ยมาแค่ไตรมาสเดียวแบบนี้ครับก็จะทำให้ค่าเสื่อมเนี่ยเผลอๆจะเยอะกว่ากำไรของไตรมาสนั้นด้วยซ้ำไปแบบนี้ก็ทำให้กำไรขั้นต้นของโรงไฟฟ้าเนี่ยแกว่งได้เช่นกันแกว่งลงนะครับในบางช่วงหรือโรงไฟฟ้าที่ adder หมดครับ adder เนี่ยก็เป็นสัญญาการซื้อขายไฟฟ้าแบบหนึ่งนะครับที่จะมีการเพิ่มราคาให้โดยถ้าเจ้า adder หมดไปก็เป็นการทำให้ราคาขายครับลดลงกำไรขั้นต้นก็แกว่งลงได้เช่นกันหรือธุรกิจอะไรก็ตามแต่ครับไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลก็ตามหรือว่าจะเป็นธุรกิจที่ต้องมีการนำเข้าวัตถุดิบหรือว่ามีการซื้อวัตถุดิบเข้ามามากๆเหล่านี้ครับหากว่าราคาต้นทุนเนี่ยมีความผันผวนกำไรขั้นต้นก็มีโอกาสผันผวนได้เช่นกันครับการเลือกหรือว่ามองหาธุรกิจที่มีกำไรขั้นต้นเติบโตมี EBIT โตตามโตในเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากันนะครับสมมุติว่ากำไรขั้นต้นโตสัก 5% EBIT โตสัก 4-5% แบบนี้แหละครับก็ถือว่าสวยถือว่ากำไรเนี่ยโตจริงๆโตทั้ง EBIT กำไรขั้นต้นและยิ่งอัตรากำไรสุทธิโตตามก็ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ หุ้นแบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับ แต่ก็มีอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนมากเนี่ยราคาจะแพงแล้วครับ ผมเองก็พยายามหาอยู่เหมือนกันครับ หากคุณผู้ฟังเนี่ยนำเทคนิคนี้ไป เจอหุ้นเด็ดหุ้นดีตัวไหน อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่อยู่รับฟัง Stock Addict Podcast กันจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระและความรู้ด้านการลงทุนใหม่ๆจากช่องของเรา การลงทุนมีความเสี่ยงแต่เราเลี่ยงไม่ได้ครับ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ